สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมกับทุกสภาพอากาศกับสุธิดาพยากรณ์พบกันทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างคะ ฝนตกแทบทุกวันเลย ดูแลตัวเองกันดีใช่ไหมคะ ช่วง 2 วันนี้นะคะ ยังมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนทำให้มีฝนตกหนักบางแห่ง ที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ กรุงเทพและปริมณฑลค่ะแต่ตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่ 18 ถึง 20 ตุลาคมค่ะ ฝนจะน้อยลงเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากจีนเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน แม้สุธิดารู้นะได้ยินแบบนี้ก็แอบอมยิ้มเพราะอยากถึงหน้าหนาวแล้วใช่ไหมล่ะคะแต่อย่าเพิ่งดีใจไปค่ะเพราะว่าวันที่ 21 ถึง 25 ตุลาคมฝนยังเกิดขึ้นได้ทางภาคอีสานเนื่องจากมีลมตะวันออกเฉียงใต้และมวลอากาศแผ่เสริมลงมาอีกระลอกทำให้ยังมีฝนระยะแรกๆค่ะ ช่วงนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้กันค่ะ เริ่มที่ภาคเหนือนะคะมีฝน 70% ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 29 องศาค่ะ ส่วนที่ภาคอีสานฝนเยอะหน่อย 80% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 30 องศาค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออกฝนเยอะเหมือนกัน 80% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 33 องศาค่ะลงไปกันที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝน 40% อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 33 องศาค่ะส่วนฝั่งอันดามันฝน 40% อุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาสูงสุด 35 องศาค่ะกลับขึ้นมาที่กรุงเทพและปริมณฑลฝนยังเยอะนะคะอยู่ที่ 80% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาสูงสุด 33 องศาค่ะ ช่วงนี้นะคะเรามาดูปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงกันค่ะ พบว่าสูงสุดนะคะอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี 122 มิลลิเมตรรองลงมาค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่ 112 มิลลิเมตรและจังหวัดตาก 111 มิลลิเมตรส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ฝนตกหนักมากค่ะ สำหรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงที่สถานีนครพนมนะคะระดับน้ำอยู่ที่ 136.51 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางสถานีมุกดาหารอยู่ที่ 128.84 เมตรค่ะและสถานีโขงเจียม 95.69 เมตรค่ะ จากอิทธิพลของร่องมรสุมนะคะทำให้ต้องเฝ้าระวังแม่น้ำโขงตั้งแต่นครพนมถึงอุบลราชธานีเพราะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะโดยระดับน้ำที่นครพนมนะคะแนวโน้มเพิ่มขึ้น 0.20 ถึง 1.30 เมตรส่วนที่มุกดาหารแนวโน้มเพิ่มขึ้น 0.30 ถึง 1.20 เมตรและที่อุบลราชธานีแนวโน้มเพิ่มขึ้น 0.15 ถึง 1.60 เมตรค่ะ นอกจากเฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำแล้ว ยังต้องติดตามสถานการณ์อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่เสี่ยงมีปริมาณน้ำเกินความจุ 4 แห่งด้วยกันค่ะ ก็คือเขื่อนทับเสลาจังหวัดอุทัยธานี เขื่อนกระเสียวจังหวัดสุพรรณบุรี เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายก และเขื่อนนฤบดินทรจินดาจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พรุ่งนี้มาพบกับสุธิดาพยากรณ์ได้ใหม่ในลมฟ้าอากาศนะคะ เดี๋ยวเรามานับถอยหลังเพื่อเข้าสู่หน้าหนาวไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย